สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหมกหน่อไม้กินแลงเด้อค่ะเด้อ ตามไปเบิ่งได้แล้วค่ะ เฮาก็มีหน่อไม้ค่ะ กระชายกับพริก แล้วก็ข้าวเบือ แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็น้ำกะทิ น้ำยะนางเฮาปั่นเรียบร้อย ผักอีตู บักพริกเม็ดไว้เฮ็ดบักพริกหลอ กระเทียม แล้วก็เกลือ เฮาบ่ตำเฮาปั่นเอาเลย ปั่นกระชายกับพริก โอ้ลืมปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มเฮาสับ ใส่น้ำยะนางจักหน่อยเฮาสิได้ปั่น ปั่นกระเทียม หอม น้ำน้อย ปั่นบ่ได้น้ำแถมน้ำอีกจักหน่อยค่ะ แถมน้ำยะนาง โอ้ยมันไปเมืองแก้วแล้วนี่ มันสิเจ๊งแล้วนี่ โอ้ละเอียดเลยตัวละ เอากระเบือใส่ก่อนลืมปั่นกระเบือ แล้วแต่เลี้ยวแล้ว หลายขวดเลย มาปั่นได้แล้ว กระชาย กับข้าวเบือ
ทำอะไรเยอะ
จะทำหมกหน่อไม้
เว้ยทำไมภาพมืดเลย
มาทำให้แม่มันสว่างละ จะนำจะนาง ใส่กะทิ ที่สิหลายโพด ใส่หมูสามชั้น ใช้แบบพริกหลอ
ทำอะไรนะ
ทำหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้สูตรใส่กะทิใส่เนื้อหมูหมูสามชั้น ใส่กระชาย คว้าอยู่ข้างหลังนี่แหละ ใส่กระชาย ใส่พริก ใส่ปลาทูเค็ม หมกหน่อไม้สูตรนี้แซ่บคัก ใส่ข้าวเบือ น้ำจะนั่งหน่อยน้ำกะทิหน่อย ใส่กะทิอีก ใส่เกลือ
ผงนัว
ใส่ผงนัว ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หมดถุงก็ไตวาย
แต่เขาบ่ นิยมใส่หลายปานนั้นดอก เฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อค่ะเด้อสูตรนี้แซ่บใส่กะทิน้ำใส่เนื้อหมูน้ำ เสร็จแล้วก็ซีมเบิ่งก่อนจังหมกเอาไปเรียบเนี่ยดิ ใช้ได้ใช้ได้ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว หอมปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มก็คือกันกับปลาแดกแหละใส่น้ำปลาแดกจังหน่อยให้มันนัวๆ แซ่บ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  ได้แล้ว หอมกะทิ หมกหน่อไม้กะทิค่ะมื้อนี้ ต้องตัวสั่นๆนี่เลย หน่อยๆ อันนี้เขากันไว้ยันใบตองมันหลุด ไปแล้ว ร้านหลับบ่
หลับแล้วเนาะ หลับจะตกที่นอนอยู่แล้ว
ยุงไม่กัดบ่ โอ้ยยามมื้อแลงนี่ยุงหลายคักเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดอัน มะกรูดขาไล่ไล่ยุง แต่กันยุงเบิด มีเนื้อหมูมีบักพริกหลอ
อ๋อฮะ
หอมกะทิ
พอ
ข้างหม้อไว้กันเดี๋ยวมาตั้งแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ให้มันให้ละเอียด อันนี้หนึ่งกอยอันนี้ยำปลากระป๋อง นี่มกหน่อไม้ อันนี้ของหวาน อาหารแลง เฮ็ดแล้วแล้ว